ประจวบคีรีขันธ์ดินแดนแห่งความสวยงามของภูเขา ทะเล และวัฒนธรรม ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ปลายฟ้าเชื่อว่า ประจวบต้องไปต่อ และประจวบคีรีขันธ์จะไม่ใช่แค่ทางผ่านอีกต่อไป คลื่นทะเลกระทบหาดทราย ความงดงามของสถาปัตยกรรม และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่า สนุกกับกิจกรรมขี่ ATV ริมหาด 300 ยอด หาดทรายขาวทอดยาวสุดสายตา และกิจกรรมสุด extreme จุดบินร่มหาดว่าขาว ชมวิวเมืองประจวบสุดปลายฟ้า LANDMARK ตาลสามต้น สัญลักษณ์ของอำเภอปราณบุรี ที่ใครมาแล้วต้องแวะเช็คอินถ่ายรูป ไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึง สัมผัสวิถีชุมชนชาวประมงเขากะโหลก ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิมไว้ เรือประมงหลากสีสันจอดเรียงราย อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส อาหารทะเลสดใหม่จากชาวประมงโดยตรง ซีฟู้ดเน้นๆ ส่งตรงจากทะเล สัมผัสรสชาติซีฟู้ดสดใหม่ ที่ใครๆ ได้ลองแล้วจะอิ่มอกอิ่มใจ กับอาหารและบรรยากาศสุดฟิน ถ้าไม่เชื่อจะกินให้ดู วัดหุบตะโคดวัดเก่าแก่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันมาอย่างช้านาน ที่แอบซ่อนความสวยงามอยู่ท่ามกลางหุบเขา มาสัมผัสมนต์เสน่ห์ประจวบคีรีขันธ์แล้วคุณจะหลงรักประจวบคีรีขันธ์เหมือนกับปลายฟ้า